จากช่วงวิภาวดีหน้าพาเลทหรือไล่มาช่วงปั๊มเชล
ยุคแรกๆ ยุคนั้นก็วิ่งอยู่หน้าพาเลทนะครับ
สนุกสนานหน้าพาเลทก็ตามสูตรสมัยก่อนนะครับ ล้อหนึ่งชุดตัดสปริงจบเลย
คือถ้าคนโตมาทันเนี่ย ถ้าสัก 40 กว่า โค้งเซนต์จอห์นนี่คนดูแบบมหาศาลมาก
นี่มันก็คือ Good Old Day จริงๆไงใช่ป่ะคุยกันเรื่องเงี้ยเรื่องเก่าๆเรื่องสมัยก่อนแบบคิดอีกทีมันผ่านไปแบบ30 กว่าปีไม่น่าเชื่อ
ถึงแม้เกิดไม่ทันนะแต่ว่าเห็นแล้วมันดูมีเสน่ห์กว่ารถใหม่
ได้มาเจอเพื่อนเก่าๆหรือไม่ก็ คนที่ร่วมยุคเดียวกัน
ได้มาเจอพวกพี่ๆใน วงการรถรุ่นเก่าๆ
ความรู้สึกแบบมันเหมือนมาเจอพี่น้องกันนะครับ
คือผมเป็นคนที่ ชอบอ่านคอลัมน์นะครับของยุคพาเลสเพื่อนคุณพ่อ เล่าให้ฟังเยอะ แล้วก็คิดว่าการที่จะพารถยุคนี้ มางานแบบนี้มันคือที่ของเขา
อยากเจอคนที่เล่นรถเก่าๆเหมือนกันนะครับ
ติดตามงาน Good Old Day มาตั้งแต่ครั้งแรกครับ คราวที่แล้วเอา E36 มาอาจจะใหม่ไปหน่อย แต่อันนี้ก็คือตรงรุ่นแน่นอน
ถ้ามีครั้งต่อไปก็อยากให้มากันเยอะๆอีกครับ